สวัสดีครับ วันนี้ TEE Studio นะครับ ก็จะมาเล่นของเล่นจากซีรีส์ Ultraman นะครับ ซึ่งเป็น Ultraman ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ชื่อว่า Ultraman Blazar นะครับ ที่จะเอามาเล่นวันนี้ก็ไม่ใช่หุ่น Ultraman เนาะ มันจะเป็นหุ่นยนต์สัตว์ประหลาดในซีรีส์นี้นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะ มันก็จะเป็นแบบสัตว์ประหลาดที่เป็นไม่ใช่สัตว์ประหลาด <laughs> เรียกว่าหุ่นยนต์รูปรูปลักษณ์สัตว์ประหลาดที่เอาไว้ปกป้องโลกดีกว่านะครับ ซึ่งมันน่าสนใจดีครับ ตัวนี้นะครับ DX Earth Garon นะครับนะฮะดูรูปลักษณ์หน้าตาแล้วก็เหมือนเป็นไดโนเสาร์หรือว่าก็อดซิลล่ามากกว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมันก็จะมีลูกเล่นหลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้งแสงทั้งเสียงนะครับ ทั้งจุดขยับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่แพ็กเกจก็เป็นแบบนี้นะครับ ในแพ็กเกจมันก็จะมีแค่สองอย่างนะครับ ก็คือจะมีตัว Earth Garon ตัวนี้นะครับ กับนี่ครับหางนะฮะเดี๋ยวเราใส่ก่อนนะครับ เป็นจอยนะครับ ใส่ง่ายนะฮะโอเค แล้วก็ตรงนี้มีฐานนะฮะเดี๋ยวเราเอาออกก่อนเนาะไม่เดี๋ยวเราดูรูปร่างหน้าตาก่อนเนาะนะฮะเขาบอกว่าในตัว Earth Garon นี้ก็สามารถขยับได้ ยี่สิบ จุดนะฮะก็เยอะน่าดูนะฮะโอเคโอเคครับมาดูหน้าตากันก่อนครับ หน้าตาก็เป็นเหมือนก็อดซิลล่านะครับ แต่ว่าเหมือนเมกะมอสก็อดซิลล่ามากกว่านะครับ ผมดูตอนแรกก็ดูคล้ายๆเลยนะครับ แต่ว่าสีผมชอบสีครับสีมันเข้มดีนะดูตานะฮะน่ารักเชียวนะฮะอ้าปากได้นะฮะแล้วก็วัสดุก็เป็นไม่ใช่วัสดุแข็งนะจะเป็นยางนะฮะก็ทนต่อการหักนะฮะโอเคนะฮะคอได้รอบเลยนะฮะอันนี้เหมือนจะขยับได้นะครับ ต้นคอขยับไม่ได้แข็งนะฮะนะฮะแล้วก็แขนนะฮะเป็นบอลจอยนะฮะข้อมือก็หมุนได้นะฮะส่วนเอวขยับไม่ได้นะครับเนาะขานี่ได้เยอะเลยนะฮะทั้งข้อเท้านะฮะแล้วก็รวมหางนะฮะถ้าจัดท่าดีๆก็เป็นแบบนี้นะฮะนี่นะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงกันดีกว่านะฮะเอานี่ออกก่อน
イーさん式特殊戦術機甲獣アースガロン。
อ๋อเห็นไหมฮะ ดูมันจะมีแสงด้วยนะฮะเห็นไหม ออกจากปากจากตาฮะมันประมาณสิบวินะมันก็จะดับอ่าเห็นไหมฮะ ซึ่งเสียงมีทั้งหมด สิบสี่เสียงมั้งครับที่กดวนไปนะฮะเออสวิตช์มันอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ตรงนี้นะฮะ ตอนแรกมันก็จะเป็นเสียงที่อยู่ในซีรีส์อุลตร้าแมนนะฮะก็คือจะตามลำดับก็ ออกปฏิบัติการมีเสียงท่าไม้ตายเสียงร้องนะครับเออมีสิบสี่เสียงก็จริงครับแต่ว่าถ้าเรากดค้างในนานเนี่ยจะมีอีกสามเสียงเพิ่มขึ้นมาก็คือเสียงคำรามสามแบบนะฮะ เดี๋ยวมาฟังเสียงตัวอย่างนิดๆนะ
アースガロン出撃。
อันนี้เป็นเสียงออกออกปฏิบัติการนะเรียกว่า Earth Garon ชุดสเกกินะฮะภาษาญี่ปุ่นบอกว่า Earth Garon ออกปฏิบัติการนะครับก็จะมีเสียงต่อไปก็คือเสียงไอพ่น นะครับก็จะเหมือนไปออกปฏิบัติการเลยว่าไป
アースガロン決着。
นะก็จะถึงที่หมายแล้วนะ มันจะมีเสียงเดินด้วย อย่างประมาณนี้นะครับแต่เราถ้ากดคานะดูนี่กดคา นี่ก็จะมีเสียงคำรามนะครับแล้วก็ เสียงเหมือนเสียงเจ็บนะฮะโดนทำร้ายนะ มีเสียงโหยหวนนะฮะ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะ เอาไปเล่นกับอุลตร้าแมนได้หรือว่าพวกสัตว์ประหลาดได้นะครับ ชอบตรงที่มันขยับได้นี่แหละครับนะ คือมันเนี่ยเห็นไหมมันอิสระมากนะฮะ แล้วก็ มันแต่ว่ามันเสียดายมันหลุดง่ายนิดนึงนะไม่รู้เป็นเฉพาะแค่ตัวผมหรือเปล่านะมันเวลาขยับเยอะๆมันจะหลุดไปเลยนะฮะ โอเค แล้วก็ที่ผม ซื้อมาเพิ่มเติมนะครับมันก็จะมีอาวุธ เสริมของเขานะครับก็คือตัวนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นปืนเลเซอร์นะครับ เรียกว่ามดสองนะฮะ มดทูเดสเนี่ย รูปลักษณ์มันก็เหมือนปืนเลเซอร์มีครับมีกระบอกปืนนะสองข้างแต่ว่าดีไซน์ทั้งสองข้างไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ไอตัวนี้มันดูเหมือนเลื่อยไฟฟ้ายังไงไม่รู้มีแบบว่า คมของใบมีดด้วยนะครับ จุดขยับมันก็ ขึ้นลงได้อย่างนี้นะฮะปรับระดับได้นะฮะ ไป แล้วก็ มันยัง ถอดได้ด้วยนะครับ นะฮะ ของของข้างนะฮะอันนี้ก็ถอดได้นะเอาไปติดอะไรเอ่ยเดี๋ยวหาที่ติดก่อนนะครับ การติดของมันนะครับ ก็ จะติดข้างหลังนี้นะครับมันเหมือนมีเซ็นเซอร์มีระบบเสียงด้วยนะครับ ลองติดดูนะครับ
モッドツーユニットシステム起動。
อืมโหมดทู unit นะฮะเมื่อกี้ชื่อโหมดสองนะ unit นะฮะติด แล้วกดปุ่ม
アースガロン出撃。
ไม่ใช่ <laughs> ต้องกดเสียงไงให้มันเสียงออกนะ อย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> ก็ เป็น เสียงแต่ว่าไม่รู้ว่าเสียงมันกดออกมายังไงให้มันยิงปืนนะ
アースガロン現着。よし、攻撃。レールキャノンで撃ち抜け。
นี่ไง อย่างนี้หรือเปล่าให้เป็นเสียงนี้นะ
多目的レーザー照準開始。
ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมดูแล้วนะครับต้นฉบับ มันเป็นของสบุริยะนะผมว่าต้นฉบับมันก็คือนี่เลยนะครับผมมีตัวนี้นะครับ <laughs> เหมือนรุ่นพี่รุ่นพี่มานะครับ เมกะกอซิระของเรานะครับ ซึ่ง ดูดีไซน์นี้นะฮะทำให้ผมนึกถึงเมกะกอซิระขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แต่ว่าไอ้เมกะกอซิระมันจะดูสั้นๆป้อมๆกว่านะครับไอ้ปืนตัวนี้นะครับ ซึ่งเมกะกอซิระตัวนี้ก็คือมาจากปี หนังเรื่อง ก็อดซิลล่ามอนสตราแล้วก็เมกะก็อดซิลล่าโตเกียว เอส โอ เอส นะครับในปี สองพันสาม ก็ สรุปก็คือหนังเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับ สองพันยี่สิบสาม สองพันสาม นะฮะรุ่นพี่ ยี่สิบ ปีเลยนะครับ แต่ว่าเอามายืนเรียงแบบนี้ดูมี อะไรวะ ความน่าเกรงขาม นะฮะ นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะลากันไปด้วย โพสต์นี้แล้วกันนะครับ ก็มาเล่นให้ดูเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวมี ตัวที่น่าสนใจอะไรเกี่ยวกับอุลตร้าแมนเดี๋ยวจะเอามาให้กันดูใหม่นะครับซึ่งวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ